ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่เจ็ด ศูนย์หนึ่งห้าสี่เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งห้าสี่เจ็ดสี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่แปด ศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์เจ็ด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่เก้า หกสองสองสามหนึ่งสามหกสองสองสามหนึ่งสาม ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบ ห้าสองห้าเก้าสองหกห้าสองห้าเก้าสองหก ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบเอ็ด สี่เก้าหนึ่งเก้าเก้าหกสี่เก้าหนึ่งเก้าเก้าหก ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบสอง สองห้าหนึ่งสองศูนย์สามสองห้าหนึ่งสองศูนย์สาม ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบสาม สี่สองสามสี่เจ็ดแปดสี่สองสามสี่เจ็ดแปด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบสี่ ศูนย์หนึ่งสามห้าห้าสี่ศูนย์หนึ่งสามห้าห้าสี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบห้า แปดศูนย์หนึ่งสามหกสี่แปดศูนย์หนึ่งสามหกสี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบหก สองหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดสองหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบเจ็ด หนึ่งหนึ่งหกเก้าสี่สองหนึ่งหนึ่งหกเก้าสี่สอง ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบแปด สี่สี่ห้าเก้าศูนย์สามสี่สี่ห้าเก้าศูนย์สาม ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบเก้า เก้าสามหกสี่สามแปดเก้าสามหกสี่สามแปด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด เก้าแปดสองเก้าแปดเก้าเก้าแปดสองเก้าแปดเก้า ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสอง สี่หกหกเจ็ดสามหนึ่งสี่หกหกเจ็ดสามหนึ่ง ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสาม หกสี่สองเก้าสามแปดหกสี่สองเก้าสามแปด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสี่ สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หกสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หก ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบห้า เก้าเจ็ดแปดสามศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดแปดสามศูนย์หนึ่ง ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบหก สามห้าสี่เก้าศูนย์เจ็ดสามห้าสี่เก้าศูนย์เจ็ด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบเจ็ด หกหนึ่งห้าแปดแปดสี่หกหนึ่งห้าแปดแปดสี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบแปด สองหนึ่งหกเจ็ดเก้าหกสองหนึ่งหกเจ็ดเก้าหก ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบเก้า เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบ ศูนย์หกสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์หกสองเจ็ดเจ็ดเจ็ด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบเอ็ด หกแปดห้าเจ็ด